ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ เดินทางไปแดนตะวันตกนะครับ หรือว่าอีเวนต์ไซอิ๋วนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 คอนเทนต์นะ แต่ว่ายังมีคอนเทนต์หนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดตามมาที่หลังนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็น Paper Wing นั่นแหละนะ Paper Wing อันใหม่นะครับ เพราะว่ามันขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วก็จะเป็น สมบัติลับอีกแล้วนะครับ โดยที่ ของเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ ก็จะได้ชื่อสีเขียวเวลาคอมเมนต์ในคลิปนะครับ หรือว่าพิมพ์ในช่องแชทนะครับ เวลาผม live stream นะ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ อีเวนต์แรกนะครับ ก็คืออีเวนต์ตาไฟทองคำนะครับ ก็จะเป็นการเหมือนกับเรียกว่าอะไรเขาจะมีคำใบ้มา แล้วเราก็ไปหานะครับ ตาม รูปภาพนะ หรือว่าตัวนี้นะ ตามคำใบ้นะครับคำใบ้ก็บอกเสียงเพลงที่ไพเราะนะครับ ดังมาจากที่ไกลๆ พระราชาเรียกให้ข้ามาตรวจภูเขาข้ามหมุนแผนที่น่าสนใจไปดูกันเถอะนะครับ ก็มีคำว่าแผนที่นะ ก็นั่นแหละนะครับ มานี่เลย นะครับกดเข้ามาที่แผนที่นะครับ นี่ น้องอยู่ด้านบนน้องสำรวจภูเขาอยู่นะครับ บอกว่าอย่าตีข้านะ นี่นะครับ ปล่อยอาจารย์ของข้าก็ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็เราก็มาตามหานะครับ โอเคเราก็สำเร็จไปแล้วนะครับ1อย่างนะ นี่ ก็ได้เพชรมา300นะครับสำหรับอีเวนต์แรกนะ ส่วนอีเวนต์ถัดมานะครับ3โจมตี3ป้องกันเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ว่าผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเอาไว้แบบว่าสำหรับเล่น อันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชุดไซอิ๋วชุดหงอคงนะครับ นี่เลย นะก็ผมรู้สึกว่าหลายๆท่านก็รอคอยนะคือแบบ ชุดมันก็แบบ ชุดมันก็เท่นะแบบโหแบบมันออร่าอะไรมันเวอร์มากเลยนะทุกคนโหโคตรสวยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับมีสำหรับ เขาเรียกว่าเป็นชุดที่อยู่นอก raid นอกตู้อะไรเนี่ย ก็จะมีเป็นชุด หมูนะอูรอนหรือว่ามันเรียกอะไรนะซือโป๊ยไก่นะครับ นี่ก็จะมีอยู่นะครับ ก็ใครที่รอคอยนะก็มากันแล้วนะครับสำหรับชุดไซอิ๋วนะ แล้วก็พ่วงมาด้วยนี่นะครับเมฆสีทองนะครับ เมฆสีทองนี่ คือถ้าเกิดว่าเราจะใช้เมฆสีทองเนี่ย เราต้องแบบใส่ชุดไซอิ๋วจริงๆนะใส่ชุดหงอคงจริงๆนะ ถึงจะเข้านะครับ แล้วสำหรับหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น Paper Wing นะ Paper Wing รอบนี้ก็จะเป็น Paper Wing สมบัติลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ต้องบอกว่า เนี่ยของรางวัลขั้น 5 นะทุกคนรอบนี้ อาจจะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ 3% นะครับ ที่เลเวลแรกนะ ก็คือจะ rate เดียวกันกับปังแมวนะ จะได้ยากนิดนึงนะ ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับ แล้วก็สำหรับ ของ ในกล่องเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปเลือกของอันเก่าได้ แต่ว่าทีเนี้ยเท่าที่สังเกตดูนะครับ <laughs> เท่าที่สังเกตดูเห็นอะไรปะมันไม่มีปังแมวแล้วเนี่ย มันเลือกอันปังแมวไว้ได้นะครับเนี่ยโหทำไมวะ คือจริงๆถือว่าเป็นของที่ดีเหมือนกันนะปังแมวถึงแม้ว่า rate มันจะได้น้อยนะ แต่ว่า ปังแมวมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำค่อนข้างยากนะครับใครพลาดไปเนี่ยถือว่า แอบเสียดายนิดนึงนะ แต่ว่าปังแมวมันก็ได้ยากจริงนะ แบบว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอะนะครับ ก็ มีสิทธิ์ที่ ของอันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจนะว่ารอบหน้ามันจะมี rerun มาให้เรา รับแบบเดิมอีกหรือเปล่านะ ก็ต้อง รอติดตามจริงๆมันน่าจะมีนะแต่รอบนี้ทำไมไม่มีปังแมวก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ของอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ของอย่างอื่นก็เหมือนเดิมเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปที่เป็นสอนเล่น ไอ้3ป้องกัน3โจมตี3อะไรนั่นด้วยนะทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ